ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสร้างเป็นเสื้อปกกล้วยหอมในตัวนะคะ คือเจาะกระดุมข้างหน้าแล้วเอวข้างจะเป็นแยกย้วยด้วยค่ะค่ะเรามาทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกคอหน้าคอเข้านะคะ หนึ่งจุดห้า ค่ะเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า นะคะ คอออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณครึ่งเซนค่ะ พอเราได้แล้วนะคะคอหลังเราลงหนึ่งเซน หนึ่งเซนเราวาดเลยค่ะวาดคอได้เลย แล้วคอหน้าค่ะเราจะดูอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราจะผ่าจากจุดจุดบ่าหน้าสองเซนค่ะ ลงมานะคะสองเซน เราตีเฉียงมาเลยค่ะตรงจุดเซนครึ่งตีลงมาเลย แล้วเราออกตรงจุดนี้ค่ะเส้นนี้ที่เราออกจากจุดคอครึ่งเซนเราตีเลยค่ะตีมาตรงจุดนี้ คอหลังตรงนี้นะคะเราออกมาหนึ่งเซน เราวาดเลยค่ะ วาดเป็นคอหลังค่ะ ช่วงคอปกนะคะตรงนี้เราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะคะเป็นคอค่ะเราจะวาดเป็นคอปกเลยนะคะคอปกกล้วยหอมลงมา เนี่ยค่ะโมนลงมาเลยค่ะเราได้แล้วคอหลัง หกเซนครึ่ง หกจุดห้า คอใหญ่ค่ะเราวาดเลยค่ะวาดเป็นคอมานี่เลยค่ะนี่เราได้แล้วเรียบร้อยนะคะคอ เราจะแต่งคอใหม่ให้สวยค่ะช่วงคอเราจะปิดหนึ่งเซน หนึ่งเซนนะคะการอ้าแต่การมีคอปกเราก็ปิดคอได้ค่ะ จะทำให้คอแนบสวยไปอีกหน่อยนึงค่ะ เราปิดคอเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมาวาดคอใหม่เลยค่ะตีตรงเลยค่ะ ที่หน้า แล้วเราก็จะมาวาดคอปกนะคะ โค้ง ค่ะเราได้แล้วนะคะตัวนี้เราจะมาวัดคอค่ะเราจะมาสร้างคอปกกันต่อ เราจะวัดคอจริงค่ะเส้นนี้คอจริงคอที่หนึ่ง เก้าเซนเราจดไว้นะคะเก้าเซน คอหลังค่ะตรงจุดนี้ สิบสี่เซน สิบสี่เซนคอใหญ่ตรงจุดนี้นะคะคอใหญ่ หกจุดห้า ค่ะเราจะมา มาวาดกันเลยนะคะตัวนี้เราตัดชิ้นนี้ออกก่อนค่ะชิ้นหลัง อ๋อถ้าเราข้ามเราก็จะข้ามขั้นตอนไปหน่อยค่ะเราจะมาวาดรักแร้กันนะคะรักแร้ตัวนี้อกเราบวกแปดนะคะรักแร้รักแร้เราก็บวกแปดเซนค่ะ ตัวนี้จะเป็น ไหล่รูดนะคะเราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง ขึ้น ขึ้นจากจุดเส้นไหล่เนี่ยค่ะเซนครึ่งแล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดตีตีจากจุดเนี่ยค่ะประมาณเข้าได้ประมาณครึ่งเซนนะคะเราวาดรักแร้เลยค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะเราเข้าแล้วเราวาดเลยค่ะช่วงจุดนี้เราจะเข้ามาประมาณครึ่งเซนได้ชิ้นหลัง วาดโค้งได้เลยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าการแยกคอค่ะ เราวาดคอได้แล้วนะคะตัวนี้ ตัดไหล่ออกก่อนค่ะ พอเราได้เราจะแปะกระดาษเลยนะคะแปะกระดาษชิ้นหน้านี่ค่ะ เราจะมากลิ้งคอค่ะ แปะไหล่ ค่ะเราได้แล้วเราจะพับนะคะเราจะพับเส้นนี้ไม่ใช่เส้นคอจริงนะคะเส้นเนี่ยค่ะเส้นแรกเส้นที่หนึ่งนี่เส้นคอจริงเส้นที่สองเราพับเส้นแรกเลยค่ะ เราได้แล้วเรากลิ้งค่ะ กลิ้งเส้นไหล่ ช่วงคอปก ค่ะพอเราได้แล้วเราจะวาดเลยนะคะ เส้นคอจริงค่ะเส้นนี้เราตีตรงตั้งฉากขึ้น ที่เราวัดไว้เส้นคอจริงชิ้นหลังเก้าเซน เราตีตั้งฉาก คอใหญ่หกเซนครึ่ง ค่ะตัวนี้เราจะจะวัดวาดมาเลยนะคะตรงที่เส้นคอปกนะคะเป็นคอปกกล้วยหอมลงมา ที่เราวาดค่ะคอปกกล้วยหอม โค้งลงมาเลยนะคะเป็นคอปกกล้วยหอม จุดนี้คือจุดไหล่นะคะ เราจะแบ่งเป็นสามช่วงค่ะ เก้าเซนก็แบ่งช่วงละสามเซนค่ะตีเลยค่ะ นี่เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม เราวัดคอหลังก่อนค่ะคอหลัง ชิ้นหลังนะคะที่เราวัดได้ตรงจุดนี้ค่ะ เส้นนี้ค่ะเส้นโค้งที่เราวัดมานี่ค่ะตลอดแนวมานี่เลย เราจะมาเป็นเส้นนี้นะคะเส้นคอหลัง ทั้งหมดสิบสี่เซนที่เราวัดได้สิบสี่เซน ได้สิบสี่นะคะเราจะลบกัน ลบคอหลังเซนครึ่ง เซนครึ่ง สิบสี่นะคะก็ลบเซนครึ่งก็เหลือสิบสองครึ่งค่ะ สิบสองครึ่งการลบเนี่ยค่ะคือจะทำให้คอเนี่ยตั้งขึ้นค่ะเราจะแยกได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณช่องละหนึ่งเซนนะคะ ค่ะเราตัดแยกเลยค่ะ เรากระดาษมาแยกเลยค่ะช่องละหนึ่งประมาณหนึ่งเซนจุดสองค่ะ เราติดเลยค่ะ ติดสกอตเทปค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราเอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะเราจะมาแต่งคอกันก่อนค่ะ ช่วงจุดนี้นะคะเราจะทำตีให้เป็นเส้นตั้งฉากเลยค่ะ ตีตรงค่ะแล้ววัดคอใหม่เก้าเซน ก็ตีทำ ไม้บรรทัดเป็นเส้นตั้งฉาก คอใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนครึ่งตรงจุดนี้นะคะเราวาดเลยค่ะวาดมาจะเป็นเป็นคอปกกล้วยหอมลงมาเลยนะคะเนี่ยค่ะโค้งลงมา ค่ะนี่เราได้คอปกแล้วนะคะตัวนี้ ตรงจุดนี้ค่ะเส้นรางดุมที่เราจะตัดนะคะ นี่เราตัดให้ดูก่อนค่ะ คอปกกล้วยหอมค่ะ นี่ค่ะเราได้คอปกแล้วเราตัดเลยค่ะ ช่วงไหล่นะคะ ตัวนี้เราขอติดสกอตเทปอีกหน่อยค่ะ ช่วงสะโพกค่ะความยาว เราจะยกจุดลงจากสะโพกเล็กประมาณห้าเซน เราตีตรงเลยค่ะ เราจะมาวาดคัดอกนะคะตัวนี้อกห่างสิบแปดก็ได้เก้าหารสองได้เก้า ตรงนี้เราได้เก้านะคะ เราออกสองเซนครึ่ง ตีตรงค่ะ ตัวนี้เกล็ดเราใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ หนึ่งเซนค่ะเราบวกแล้วตัวนี้จะเป็นคนเอวใหญ่หน่อยค่ะ เราล่นจากจุดอกเซนครึ่งเราวาดเลยค่ะ วาดมาได้เลยค่ะ วาดมาตรงที่จุดห้าเซนนี้เลยนะคะ ที่ล่าง เอวเราเข้าสองเซน เราวาดค่ะ วาดมาที่เส้นสะโพกเลยนะคะโค้งมา เอวข้างขึ้นเซนครึ่ง ตัวนี้เราจะเอาให้ เด้งขึ้นหน่อยค่ะเซนครึ่ง ตีตรงมาข้างหน้าเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเราคัดอกค่ะ โค้งมาเลยค่ะคัดอก โค้งมาที่จุดบ่าหน้า โทษทีค่ะโค้งมาที่จุดอก วาดเลยค่ะตัวนี้เราจะต่อเป็นเอวเด้งหน่อยนะคะคือย้วยค่ะเราจะลงจากจุดเนี้ยค่ะสองเซนจากจุดเอวค่ะสองเซน เท่ากันนะคะสองเซนเท่ากันเราตีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกแยกย้วยกันนะคะคือชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะเราจะลงจากจุดสะโพกห้า ห้าเซนสะโพกเล็กค่ะ ค่ะเรามาทำต่อกันค่ะห้าเซน เราตีเลยค่ะ เอวข้างเข้าสองเซน เราวาดเลยค่ะ ตีมาที่เส้นสะโพกเลยค่ะ เราเด้งขึ้นเซนครึ่งชายขึ้น วาดค่ะ ตัวนี้เราจะเป็นคัดคัดบาหลังด้วยนะคะ ช่วงเอวเราแบ่งครึ่งได้สิบเอ็ดเซนเราตีตรงเลยค่ะ ช่วงจุดนี้เราจะเกณฑ์ขึ้นสองเซน เกตใหญ่หนึ่งเซนนะคะ เราตีเลยค่ะ ข้างละหนึ่งเซน ตีมานี่เลยค่ะ แล้วเราตีมาที่เส้นสะโพก ตัวนี้จะเป็นคัดบาเหมือนกันนะคะเราโค้งค่ะ โค้งมาได้เลยค่ะตัวนี้ คือนี้ชิ้นหลัง ชิ้นหน้าที่เราทำเราจะต่อตรงจุดเอวนี่สองเซนนะคะเราจะมาแยกแยกเด้งย้วยข้างค่ะ เราวาดเลยค่ะต่อสองเซน เราจะเอาชิ้นหน้าเราตัดนะคะตัดชิ้นหลังออกก่อน นี่ค่ะเราตัดได้แล้วตรงจุดนี้นะคะ ที่เป็นรอยต่อค่ะ ของตัวนี้คือชิ้นหลังรอยต่อชิ้นหลังนะคะเราได้ออกมาแล้ว เราก็จะมาดูรอยต่อชิ้นหน้าค่ะ เราตัดข้างก่อนค่ะ เราตัดเลยค่ะ ตรงนี้ที่รอยต่อข้างนะคะ นี่คือชิ้นหน้าค่ะ นี่เราเอาข้างต่อข้างมาชนกันนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะคือของชิ้นหน้า เราเอาข้างต่อข้างมาชนกันค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็มาขีดเลยค่ะ ขีดชิ้นหน้าสามช่วงนะคะ เราแยกเลยค่ะ แยกข้าง หนึ่ง สอง สาม ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ เราแยกเลยค่ะ สี่ ห้า เรานำกระดาษมาเลยค่ะ เราจะตัดแยกนะคะ นี่คือข้าง นี่คือข้างชิ้นหน้านะคะ ที่เราตัด นี่คือกระดาษค่ะ เราจะมาแยกให้เป็นย้วยประมาณครึ่งวงกลมนะคะ เราตีเส้นตรงเลยค่ะ นี่คือตรงหัวจุดหัวแขนตรงหัวเอวค่ะ คือคือตรงเอวตรงขอบเอวค่ะ โทษทีค่ะ เราหาสันกลางเราตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะแยกค่ะ แยกให้เป็นเป็นครึ่งวงกลมคล้ายๆครึ่งวงกลมนะคะ ตัวนี้ นี่เหมือนกันเลยค่ะ เราจะเฉลี่ยค่ะ เฉลี่ยให้เท่าๆกัน ให้เด้งเท่าๆกันค่ะตัวนี้ค่ะ พอได้แล้วเราก็แปะสกอตเทปเลยนะคะค่ะ ตรงนี้เราก็จะมาวาดช่วงเอวนี้ใหม่นะคะ คือเอวที่เราจะเข้าวาดโค้งใหม่เลยค่ะ เราวาดช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงเอวที่เราวาดเราวัดไว้เลยนะคะ ตรงจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณกี่เซนที่เราทำนะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบสองเซนค่ะ เรารอบแนวเลยค่ะ เราวาดเลยนะคะสิบสองเซน เราตัดได้เลยค่ะ เราตัดตามแนวได้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราจะกระดาษเราจะขาดไป ค่ะ เราตัดได้เลย แต่งใหม่ค่ะ พอนี้เราได้แล้วนะคะ นี่คือการย้วย คอปกกล้วยหอม ข้างหน้านี่ค่ะ เราจะแต่งย้วย คือตรงนี้เราจะมาประกอบให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ คือจุดนี้ที่เราต่อ ต่อกระเก็ดหน้านะคะ ตัวนี้ก่อกระเก็ดหน้า ข้างค่ะ เราข้างเรามาต่อกันต่อ การเข้านะคะ เราจะต่อข้าง นี่คือการที่เราจะเข้าข้างก่อนนะคะ นี่คือย้วย ย้วยที่เราทำ นี่คือย้วยเด้งค่ะ เด้งข้าง เราจะต่อให้ดูนะคะว่าการย้วย นี่ค่ะ คือตรงกลาง นี่คือด้านข้าง ค่ะ นี่เราจะต่อย้วยเด้งข้างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คือการต่อย้วย เราติดเลยค่ะ ค่ะ นี่คือการที่เราจะต่อย้วย ถ้าเราเข้าหุ่นจะสวยกว่านี้ค่ะ นี่คือเราจะต่อย้วยให้ดูนะคะ การต่อย้วย ข้างนี่ค่ะ ข้างตรงจุดนี้ที่เราต่อ นี่คือข้างหลัง นี่คือจุดหน้า จะย้วยเด้งแบบนี้ค่ะ การย้วยเด้ง เด้งข้าง นี่คือปกกล้วยหอม กล้วยหอมเราก็จะพับแบบนี้เลยค่ะ พับโค้งแบบนี้ ค่ะ นี่เราได้แล้วค่ะ คือการทำปกกล้วยหอมต่อย้วยข้างค่ะ